ครับสวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านนะครับ ออกมานะครับมื้อนี้ ออกมา3ต่อมื้อนี้ มาช่วงบ่ายๆ แดดนะครับมื้อนี้ ประมาณ40องศานะครับ มื้อนี้ครับวันที่12นะครับ12เมษายน67นะครับ ครับผมก็จะ ไปใส่ แถวโพ่นนะครับ ไปเบิ่งก่อนครับว่ามีมดแดงบ่นะครับ แดดนะครับแดดแห้งได้หมดนี่ พี่น้องทางกรุงเทพก็กำลัง ลงมานะครับ ลงมา หาครอบครัว ต่างจังหวัดนะครับ มาพักร้อนสงกรานต์ มารดน้ำดำหัว ผู้สูงอายุนะครับ มารับพร ไปทำงานกรุงเทพได้เงินมานะครับ ครับผมก็จะใส่ โพ่นนี่นะครับไปเบิ่งก่อนนะครับ แดดเนี่ย บ่ได้ง่ายปานใดเด้ตัวนก นก ที่เขากันก็คนมาได้บาดนี้จักรถไถบ่จักเครื่องตัดไม้เด้บึนบั่นบึนบั่นมา เครื่องตัดไม้ที่สองเครื่องเสียงกันอยู่เอาอยู่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ก็เจ้ามาเฮ็ดเวียกก็เจ้าคือว่านะ มันก็ตรงกันแท้เด้ล่ะกับนกเขากัน เอา ไปค้อนนาไปรุ่นเบิ่ง เตี้ยนทิ้นว่าเขากันตะรนผุนว่าท่านได้เหยียบ ไล่ออก คือกันว่า เหยียบยากหลายเบิ่นเก่งหลายนกป่า เรียนจบ อันปริญญาตรีพุ่น เอา มันบ่มักเสียงก็บ่เหยียบ นกไม้นกมาสาก็บ่จักเหียกบ่จักคู่บ่จัก ตกก็เป็นแต่อยากเอานกคือกันอยู่ตัวนกไม้ สมมันอยู่ตัวนกไม้เฮ็ด โอ้ยแดดแห้งมื้อนี้40องศาพุ่นบ่จักหรอก คนนอผู้ บักเพชรดำ นกระยองเอาอยู่กุกกากกุกกากอยู่ ว่าสิปัวก็บ่ปัว เป็นจังไดล่ะคือเม็ดว่าสิปลดก็คือเม็ดกี่ดี ว่ามันตกสร้างห้างนะบ่ เอิ้นกันแน่เด้อ ตัดใหม่ นกป่าก็เยอะว่าแต่เครื่องตัดใหม่ล้างก็ จังสิว่าแต่เครื่องตัดใหม่ล้างก็ มันบ่สงัดกับสงัดนี่มันสู้กันแล้วตอนคุ้มมันที่ จะได้ยินอยู่บ่ นั่นนะมันอยู่ข้างวันนี้อาจอยู่ข้างกันจังซี่บาดนี้ก็ กำลังสิเงือกไปหานกต่อกับเครื่องตัดใหม่ก็เกินเบิดนกป่าก็หันไปหาเครื่องตัดใหม่พุ่นที่บาดนี้ก็พะวงตัวเอาไปเอามาก็ลงขี้ดินที่บาด ว้าย เป็นตัวขันบ่สงัด เสียงเครื่องเขาก็เช่าตัวของปลดนกแล้วเขาก็แห้งหูเลยพวก มาแต่อันเอานกลงนี่เขาเช่างานโลดเขาบ่เฮ็ดรอกเวียกนั่น <laughs> เขาสิเอาพวกอันใส่นกนี้เขาก่อนเขาจังสิเฮ็ด บ่แม่นสนามรบเลยบ่หันวืนวืนแสะเสงกันอยู่บ่ได้ยิน บ่แม่นข้างแสงเดรังบ่หัน ใช่อยู่แถวใส่กกทมลุ่มพุ่นบ่ กกทมสาพุ่น โอ้ลงไปฮอดพุ่น โอ้ยกิโลหนึง ที่กูไปคือแดดแดดคือว่าแดดแท้มันคือไปไกลแท้ โอ้ยเสียงนกคันบ่ไหลเนาะน้ำยางคักเลยเนาะ ได้ยินแต่ว่า เพชรดำเหียกอยู่ปอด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 อยู่ไกลๆพุ่นโอ้ว่ะ ครับก็มาฮอดไม้ที่สองนะครับเดี๋ยวผมจะ หาใส่แถวนี้นะครับ ไม้แดกก็มีคนมาพานะครับคนตัดไม้ นกเขาก็ พะวงนะครับบ่เหยียบ มาไม้สองกันมาใส่ สายหิมหวยว่างโห่นะครับ ครับผมจะใส่ กกมางต้นนี้นะครับข้างกอไผ่บานนะครับ เอาใส่กะ ดีอยู่ครับแต่ว่าจะมีคนมาเปลี่ยนผ่านบ่นะครับเวลานกมา เดี๋ยวจังมาลุ้นกันนะครับ สองคนก็ไป ใช้ด้านหน้านะครับไปใส่ เดี๋ยวผมจะใส่อยู่ ทางทิศตะวันออกนะครับ เดี๋ยวจะมาลุ้นกันนะครับ ผมจะโบแตงค้อนนะครับจะว่างเลย มาลุ้นกันนะครับว่าไม่มีจะมีนกป่ามาบ่นะครับ